สวัสดีค่ะช่างอรัญค่ะ วันนี้เป็น EP 14-66 นะคะ
ครับ
โอ้มีแขกรับเชิญ แขกไม่ได้รับเชิญเหรอคะ
ไม่ได้รับเชิญวันนี้
อ๋อมาร่วม EP ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้จะทดสอบมีดก่อนส่ง สี่เล่มนะคะ เป็นมีดครัวมีดเชฟนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนำเสนอสี่เล่มนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งค่ะลูกค้าเหมาหมดเลยเหรอคะ
ค้าเหมา มีการเหมา
ท่านเดียวกันเหรอคะ
เหมาหมดครับสี่เล่ม
ต้องขอบพระคุณ ลูกค้าใจดีอีกท่านหนึ่งนะคะค่ะ ราคาเล่มที่ 1350 บาท
1,350 ครับ
ค่ะสีเล่มก็ลดไปนิดหน่อยนะคะค่ะ
ครับ
เชิญช่างอรัญ วัดขนาดโชว์
ทุกเล่มนะฮะเท่ากัน
ทุกเล่มค่ะ
ทุกเล่มเท่ากันนะครับความยาวจะอยู่ที่
แต่จะต่างกันที่ด้ามนะคะ คือไม้อะนะคะ
ครับ
ใบยาวค่ะ
9.5 ครับ
9.5 ค่ะ ใบกว้างค่ะ
ใบกว้าง 1.5 ครับ
1.5 ค่ะ ทุกเล่มอะนะคะ
ทุกเล่มครับ
ค่ะ ความสันค่ะ
สันจะอยู่ที่ 1.8 ครับ
1.8 ค่ะ ใบยาวด้ามยาว
ด้ามยาวที่ 5 นิ้ว
5 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราทดสอบน้ำหนักค่ะ
ก็ ทดสอบความ
น้ำหนัก
น้ำหนักจะอยู่ที่
โอ้นั่งดีๆลูกเดี๋ยวตก
170 กรัม
ค่ะ
ครับ
170 กรัมก็ขีดนิดๆค่ะ
ขีดนิดๆครับ
น้ำหนักก็ไม่
เอาให้หน่อยกระดาษให้หน่อย
ขอกระดาษได้ไหมคะหนูคะ
โอเค thank you
Thank you baby
นะครับ ทดสอบความคมของมีด
ค่ะ
นี่ฮะ
ความหวานความคมเหมือนเดิมนะคะ บางเฉียบอะนะคะ
บางเฉียบเลยนะครับ
ค่ะ
มีดแล่หั่นซอยปาดซอยนะครับ
เล่มที่1ผ่านไปค่ะ ก็จะต่างกันตรงที่ด้ามนะคะ ก็คือไม้นะคะ ว่าลายไม้แต่ละเล่มอะ ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
นะครับ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ 2 เล่มแล้วนะคะ 3 เล่ม รับไป4 เล่มเหรอคะ
สี่เล่มครับลูกค้ารับสี่เล่มเลย
ค่ะ เกลี้ยงโต๊ะเลยนะคะ
เกลี้ยงเลย
เดี๋ยวเราก็ตรวจเขาเรียกนะคะ ดูความเรียบร้อยก่อนส่งอีกทีนะคะ เก็บ โอ้โห วันนี้เรามีแขกรับเชิญ ไม่ไปโรงเรียนนะคะ เป็นน้ำมูก
นี่นะครับลายไม้จะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ดูนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ
การต่อ จะมีสันกระดูกของไม้นะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ก็ท่านไหนสนใจก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่ชุด
สั่งได้ใช่ไหมคะ
เซตนี้หมดแล้วนะครับเซตนี้หมดแล้วถ้า
ต้องทำใหม่อะเนาะ
ทำใหม่นะครับสั่งได้
ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1350 รวมส่งนะคะ
1350 ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมสำหรับทีนี้ครับ สวัสดีครับผม